สวัสดีครับ วันนี้ครูโอนะครับจะมาสอนวิธีการฝึกเล่น Hanon บทที่1นะครับแบบฝึกหัดยอดฮิตเลยนะครับ เอาล่ะนะครับก่อนเริ่มเล่นนะครับ เราต้องมาดูรายละเอียดของแบบฝึกหัดบทที่1นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ บทที่1นะครับเขาให้ใช้ time signature 2 4 นะครับ1ห้องมี 2 จังหวะนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวโน้ตนะครับ มันเป็นคาเบ็ด2ชั้นนะครับ แสดงว่าใน 1 จังหวะนะครับก็ต้องมี 4 ตัวโน้ตนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาบอกวิธีการนับเข้ากับจังหวะนะครับ นี่มาดูเรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วนะครับเป็นตัวดำนะครับเขากำหนดตั้งแต่ ขั้นต่ำคือ 60 to 108 นะครับ ในแบบฝึกหัดนี้เขาวงเล็บไว้แล้วก็บอกว่า 60 to 108 ถ้าเกิดว่าทำขั้นต่ำ60 ได้จนถึง 108 ได้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ว่าใครอยากจะทำเร็วกว่านี้ก็ ทำได้นะครับ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละท่านกันเลยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ สิ่งที่เขากำหนดอีกอย่าง สิ่งที่หลายๆ คนอาจจะมองข้ามคือตรงนี้ครับ น้ำหนักนะครับ mezzo forte คือพูดง่ายๆก็คือคำว่า mezzo forte ในที่นี้นะครับ มันก็คือหมายความว่าการเล่นเนี่ยนะครับ มันจะต้องอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ดังเกินไปนะครับ เพื่อไม่ให้นิ้วมันเกร็งมากเกินไป หรือว่าไม่เบาเกินไป ถ้าเบาเกินไปเดี๋ยวนิ้วมันก็จะการกดจะไม่มีพลังนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการเล่นแยกมือกันก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ครูคิดว่าหลายๆ คนน่าจะเคยลองทำนะครับ น่าจะเคยลองเล่นกันแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ การเริ่มเล่นนะครับผมposition ของนิ้วมือขวาจะประมาณนี้นะครับ กดนะครับ เริ่มจับ 1 2 3 4 5 แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวเป็นอันหมดสำหรับขาขึ้นนะครับทีนี้สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนสังเกตนะครับเสียงของตัวโน้ตนะครับจะต้องเชื่อมกันสนิทนะครับดูตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับเสียงมีการเชื่อมต่อติดกันนะครับถ้าแบบนี้คือไม่ดีแบบนี้คือขาดห้วนเกินไป อันนี้ขาดเกินไปหรือซ้อนกันมากเกินไปก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้คือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการฝึกนะครับให้เริ่มจากช้ามากเลยนะครับ กด กดแล้วปล่อยเห็นไหมฮะ กดแล้วปล่อย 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 นะครับทำอย่างนี้ได้ก็ถือว่าดีนะครับเอาละทีนี้ครูโอก็จะเล่นขากลับนะครับเมื่อครู่นะครับสุดท้ายขาไป กลับครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้ต่อที่มือซ้ายครับเริ่มตรงนี้นะครับ กลับ ไปอ่านเรียบร้อยหนึ่งรอบนะครับทีนี้นะครับพอเราเล่นแยกข้างได้ดีแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มในขั้นตอนของการเล่นสองมือนะครับในช่วงแรกนี้นะครับครูยังไม่แนะนำให้ใส่จังหวะนะครับอยากให้โฟกัสในเรื่องของการฟังเสียงของการเชื่อมต่อนิ้วให้ดีก่อนนะครับเพราะการที่เรารีบใส่จังหวะตั้งแต่ตอนนี้เราจะไม่ได้โฟกัสกับเสียงที่เราจะเล่นนะครับแต่กลายเป็นว่าเราโฟกัสกับจังหวะให้มันตรงนะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสกับเสียงให้มันเชื่อมต่อกันตัวอย่างนะครับ ครับและทีนี้นะครับอีกหนึ่งอย่างการเล่น2มือนะครับสังเกตนะครับตัวโน้ตจะต้องพร้อมกันจริงๆนะครับจนเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ นะฮะ นะฮะนี่คือพร้อมกันแต่ถ้าไม่พร้อมกันมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะมีเสียงตรึงตรึงตรึงนี่คือนิ้วไม่พร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกเริ่มเล่น2มือที่ดีนะครับดูการเชื่อมเสียงและดูความพร้อมของนิ้วนะครับเมคให้ชัวร์ ตรงนี้ ช้าเท่าไหร่ก็ได้นะครับยิ่งช้ายิ่งดียิ่งช้ายิ่งได้เห็น รายละเอียดของการเชื่อมของเสียง ทีนี้ก็ ไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับ พอเล่น2มือนะครับ ได้ feel ประมาณแบบที่ครูโอเล่นแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาในขั้นตอนของการใส่จังหวะกันบ้างนะครับ เพื่อฝึกเรื่องของนะครับ ความมั่นคงของการเล่นให้ตรงตามจังหวะตามแบบฝึกหัดที่เขากำหนดนะครับ Hanon เขากำหนดไว้ที่ต่ำสุดที่ 60 นะครับ ลองฟังจังหวะ 60 นะครับ นี่คือจังหวะ 60 นะครับ ทีเนี้ยด้วยตัวโน้ตที่เป็น2เป็นเขบ็ต2ชั้นนะฮะ เป็นเขบ็ต2ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้น 1 จังหวะจะต้องมี 4 ตัวโน้ตนะครับ วิธีนับนะครับ นับแบบครูโอก็ได้นะครับ 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 นะครับ หรือจะลองปรบมือสักรอบดูก็ได้ 1 2 3 4 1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  โอเคนะครับ ทีนี้เราจะคิด 1 2 3 4 1 ไว้ในใจ 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 ไป แบบนี้ก็คือตรงจังหวะดีนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้ในความเร็ว 60 นะครับ ก็ถือว่า ทำแบบนี้ได้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆขยับความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขยับความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เราเริ่มมีปัญหานะครับ คือเริ่มมีปัญหา เริ่มไม่ตรง แล้วก็ฝึกตรงนั้นให้มากขึ้นนะครับ ทีนี้ ครูนะครับที่ครูฝึกซ้อมทุกวันนี้นะครับก็จะไม่ได้มีเล่นแค่คาเบต2ชั้นปกตินะครับแต่เราจะมีการเขาเรียกว่าแบบฝึกหัดเพื่อกระตุ้นนิ้วนะครับโดยการใช้การเล่นโน้ตแบบยาวสั้นยาวสั้นยาวหรือสั้นยาวสั้นยาวสั้นยาวนะครับตัวอย่างนะครับเราจะคิดกับคาเบต2ชั้นนี้นะครับ1 2 3 4 1 1 2 3 4 1นี่คือความเร็วปกตินะครับทีนี้เราจะลองฝึกแบบยาวสั้นยาวสั้นยาวสั้นยาวนะครับเอาละนะครับ ทีนี้ในการฝึกยาวสั้นยาวเนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้ใช้เป็นคาเบต2ชั้นนะครับแต่เราจะทอนมาครึ่งหนึ่งเป็นคาเบต1ชั้นเท่านั้นนะครับแล้วในการฝึกยาวสั้นยาวนี้นะครับให้กดเหมือนตอกตะปูนะครับ กดลงไปเหมือนตอกตะปูเพื่ออะไรครับเพื่อกระตุ้นนะครับกล้ามเนื้อนะครับตัวอย่าง นะครับทีนี้ความเร็วแค่60นี้มันฝึกมันอาจจะรู้สึกช้าไปนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะลองมาที่ความเร็วสัก100นะครับสมมุติว่านะครับ ท่านที่กำลังฝึก Hanon แล้วพอเริ่มความเร็วไปสัก100เริ่มติดนะครับเล่นแบบธรรมดาเริ่มติดนะเล่นแบบธรรมดาเริ่มติด พอเริ่มติดมีปัญหาไปไม่ได้นะครับให้ลองฝึกแบบ ยาวสั้นยาวสั้นยาวนะครับจะปรบมือก่อนก็ได้นะครับนะคิดในใจยาวสั้นยาวสั้นยาวเอ๊บพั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 บ ยาวสั้นยาวสั้นยาว พับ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 แบบที่หนึ่งนะครับ การกดการกระตุ้นนะครับให้ยกนิ้วให้สูงเข้าไว้นะครับ นี่คือยาวสั้นยาวสั้นยาวนะครับแล้วมีอีกอย่างนะครับตรงข้ามกันนะครับ สั้นยาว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  สั้นยาวสั้นยาวสั้นยาว ตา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 โอเคนะครับทีนี้ลองอีกสูตรนะครับสั้นยาวสั้นยาวสั้นยาว อ้าวโทษทีครับ อ้าวโทษทีหลงซะละ โอ้หลงเลย ทีนี้ขากลับนะครับ นะครับทีนี้นะครับหัวใจของการฝึกยาวสั้นยาวหรือสั้นยาวสั้นยาวก็คือการกดที่ต้องจิกนะครับเหมือนตอกตะปู เอาละทีนี้พอเราเล่น ยาวสั้นยาวสั้นยาวสั้นยาวแล้วทีนี้นะครับเราลองกลับมาเล่นแบบปกตินะครับคือแบบคาเบส2ชั้นปกตินะครับ1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1ทัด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 เอาละความเร็ว100นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคการฝึกนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะเพิ่มความเร็วนะครับ ให้มันไปมากกว่า 108 ก็ได้นะครับ คือความเร็วในแบบฝึกหัดเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันเป็นความเร็ว ขั้นต่ำที่ทาง คนสร้างแบบฝึกหัดเขากำหนดไว้นะครับ เราอาจจะเอาเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูโอลองที่ประมาณ 145 แล้วกันโอเคโหเร็วจีเลยนะครับ สักรอบครับ โอเคครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ หากมีใครสงสัยนะครับ ก็ลองสอบถามกันมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ